เ้ยจข้างเลยมอนจนเบื่อแลละจนออกชัยบอเอาคิดแ้วมันเอินหาเจ้าแล้วเจ้าไปทางใหม่แล้วออกมาเหมือนเดิเตะแทะเดียบรอยแล้วทุกคน เิน็นกหน็หกนะตกลงนะข้างคางคางเด็กๆตกแล้วตกแล้วอืมหลุดล้อยแบใหญ่เลยครับทักทายสบายดีทุกคนในายามกำคืนทุกคนพากันมาก,กัดกับในผ่านใหญ่มาดิ dù bao dù bao trên trên ngoài trên mà vai.

theo đi bộ hình như thương vì bao bộ hình ตัวไก่กระไรทุกคนเอ้ยน้ำหาบเห็นเห็นมันแต่บนท่านนี่ไปพุทธมากผนกระตกผาน กันเลาะมากาดหอบตูควายก็เลยนอนในนี้เลยแม่พาดใหญ่ก็จักไปทางเล้เลยหลังจากที่ลัดตูไก่นำโบได้ทุกคนตูไก่นะก็เป็นตาได้เลยนะเอาในพานใหม่มองฝึกอยู่ลังเขา่ายังบบเขาเข้าไปนำไก่เพิ่นพอสองซ้ำถึง เขา,นะา,นาหน่ะบ่วันยิ่งบาดหนึ่งแล้วก็ในพันใหญ่พ่นยิ่งกันเสือแมวบาดหนึ่งก็บ่ถือมันอยู่ไกลเนี่ยเสือแมวฮึจีเอเอาไปิีเดอเลาะขึ้นไปภูแลคอยเลาะไปหม<ฮ>ูนำทาง เห็นเนี่ยก็จับเป็นเนี่ยก็จับเป็นเอาไปขายไปาเห็นได้จะอยู่กบนึ่งกบใหญ่ มาสองวันสามวันหรือกูเนี่ยยังได้กินเติมได้ไหมตุ่มเบิ้งห่างแหละมันอีนจะได้กินยังมันบ่อไก่ไปยิงกระหอกบ่อไก่นะแจกกินข้าวจีก็มันอิ่อยากข้าวจีแล้วมันอินเบ่อยากกินยังเอ็ดเ่ากินเลยเนาะ เราทำได้ก็กินทำไม่ได้มีห้ามไ่ได้ก็กินอันนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยว่ผถามตำรวจกดทนนี่ก็อดทนมาสามมื่นเลยทุกคนมาอดทนกินทำไมกินเยอะเดี๋ยวมันนี่อดกินข้าวจีไปอีกก่อนเดี๋ยวตอนแรงๆบ่ายๆกันว่ากันใหม่เข้าไปดัดใหม่ มอญจนเบื่อแหละจนอกชัเบ้เอาคึอแ่บมันเอิ่นหาเจ้าแลวเจ้าไปทางไหนแล้วออกมาเมือนกันเหื่อห่าไกลแท้แท้นะมันเอิ่นบอกว่าไก่ขามทางมันบเวใช่ว่าไก่ขามทางเลยแต่ทีบิดมันวอลคักอะไมันพออ้โหยนี่นี่เมือนเที่ยวเที่ดวที่ได้ะมอญจนไปใช่ไปก็คือบล็อกตอนนี้ยังอยู่ไก่กันนี่อะไรเนี่ย บ่มันรูใช่ไหมในรอพ okay. ี่มันอยู่ทางเฮ้ยเฮ้ยมันลงนามูแล้วมึงตายเมียนแล้วก็คิดว่ามันลงมูออันเดียวอันนี้กะมอนน้อกมาว่าเอิญเนี่ยไก่ข้ามทากบันว่าคอยหนึ่งนั่งตอนอุ่นนทัานได้ยังไงข้ามทากในเวลาออกไปลรัดแรงทุกคนพอดีบ่าย เราจะไปนำมึงมูแล้วก็ไปใส่เหวบปะไว้พร้อมแดดฮอนอันดี้มันนี่ rồi nhìn có hộp nó luôn à Khang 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 đi tốt lắm tốt lắm ังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ถึงบไม่ไปเลยตัวนะดักอย่างเดียว โอ้กใหไงเลยทุกคนนี่บอยทุกคนเลยทาแตนสัตว์ไง เดี๋ยวเฮาให้ในพันใหญ่เพิ่นไปนําตัวใหญ่ส่วนเฮานะ่าหากระหอกนี่แหละพอได้กินนะมื้อนี้น้าแต่สัตวดไห้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ก็คือที่เห็นนั่นแหละเจอ2เทื่อแล้วก็บ่ได้สุดท้ายก็ได้จำเจลโอ้บ่ได้ทุกคนนะนียก็เลยมารอบแรกนี้ลัดเบิ่งหมูบ่เห็นแล้วก็ก็เลยเอากระฮอลนะ์เห็นแต่ห้อยมันมูต้นนี้กระหอกหากลายได้ต้นนี้ก็กระบอกต้่น ยังมีตัวหนึ่งมันมันง่อยเซิงงาใหม่สีหญยๆนะยิงไม่ได้ตัวสลาบเดี๋ยวเราออกไปก็จักรยูทูปนะตอนนี้เพื่อออกไปหอดเลยจักเวสิคำมก็จักมาหอดที่พักยังบุีไฟมาทุกคนเดี๋ยวทาคำๆแัมกเลยเดี๋ยวมาเห็ดขั่วกระหอก่อนทุกคนเลย ยังพ่านไก่กับพ่านกระชอบพ่านเน็ดมาเลยจองคนเลยบริพอ่อยังเนาะเดี๋ยวมาเฮ็ดขั้วกัน <c oughs> เริ่มมืดเลยพื้นไฟก็บมืดเลยได้มื่นชุดท้ายเลยคืนชุดท้ายมื่นเมื่อ <c oughs> อ๋อตัวเหดอยู่เห็ดกินมันนี่กับผานเนดเ <c oughs> พิ่นแกงเอาได้ทุกคนเลยขั้ขวแล้วแล้วก็เพิ่นแกงนี่โอ้มึงนี่เห็นตอนเนี่ย แก่งเมื่อวานนี้นก็หอกตัวเดียวกระชับนี่แหละเมื่อนี้ก็หอกชองโตน้ำทำนี่ <laughs> ให้แน่เมื่อนี้ฝน,น,นลรือลฝนก็ชิม,ม่ายเลยได้บา่านนี้ตอนนี้ล่มมากก่อนละปืนก่อนทุกคนอะไรก็ได้แต่น,น้ำว,วางช่วยเออ,อมาไปนี่เลย

เออลืมมอนี่เลยเนาะม,มานีอาหารดีเป็นไหนๆปอกไก่ป๊อดเด้บอบริพ่ยังเลยมานีเบื่อเชือกเบือเนาะแลนดัมเต็นดัมเบนเออแลนก็ให้มันไปดุดุในไหน <c oughs> จะเลน่ผนผาดวันแล้วก็บบบอย่างเลยนี่บดได้เด้อบันยังเนาะบึงฝนดุฝนเก,กิดสิไม่เลยกินข้าวกันทุกคนเลยมาดี หนึ่งก <at> ัองพีกไม่ตมตเลมีไม่ีไฟ่คิดตรงนี้มนีไฟีิตตรงนี้เอเมากเยพักเอะ้นม้ไม่้องอะไรก็ไปได phát bận phát cơ, hai bội hoa bận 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 anh em anh em bận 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 tam, bận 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 เหนอยไม่เ้าเหนื่อยด้ยเหนื่อยหัไหนมาเอ้ฝ <c oughs> นตกอีกแล้วทุกคนตกแห้งนะ <c oughs> แถบซิบุมี่บนยูเล้วไปเลย <c oughs> อ่่บนีไต้หวันเนี่ยโอ้ยเม้มบนเดียงเลยเม้มแบบจากถ่ายไปหลายชมได้ฟาดเราชิปชองละทีคือพกไกลเองอ่ะทุกคนนี่กะเมาวกับพากันกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วกะพักพรทุกคนเลยพอดีฝนตกนี่หอยหมูมันลึบปายมือนี่เจอห้อยใหม่ๆเลยนะแต่กระสอบเมื่ออาบฟัเนี่ยถ้าติดตามบางคลิปหนาทุกคนชิได้ยังเมื่อตอนลูกเมียอยู่บ้านนะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้กะ หม้อด้วยสามีซะก่อนเขาจนให้สายยาทีมงานมูเนาเลยนํานําจนเมื่อยไปตื๊กห้อยมูเนามารอบก่อนนี่รอบนี้จักนําห้อยมูดีจักมูเนายังประทัดหรือเนาะคาดว่าท่านบเป็นมูเนาวเก่าจะไม่แรงไงล่ะ่แรงไงแต่ได้นอนไปเห็ดเปิดใครเห็ดเปิดแล้วยังยังบ่พอพอีว่าชำเนี่ย <laughs> อ่ะเหมาะได้เช่นี้ทุกคนได้พ,อพอักผ่อกัน